แนวทางนอยลาววันนี้นะครับ วันที่ 17 วันที่ 17 แล้วพี่น้อง ตามต่อแก้ หลังจากเมื่อวานนี่ ไผหมานไผโชคดีก็ดีไป ผู้ใดโชคบ่ดีก็เสียใจนำ วานก็เข้าอยู่ วานเข้า <coughs> หวยไทยก็เข้า 26 นอยไปออกชุดเต็มหมดเลยเมื่อวานนี้ นอย ลาวก็เข้า 37 เนี่ย มันได้ลาว ก็เลยเข้าลาว 37 ไทย 62 26 วันนี้จัดมาให้เหมือนเดิมนะครับ เด่นรอง วันนี้มีตัวกันด้วยนะครับ ฮานอยวันที่ 17 นะครับ ให้มาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชควันนี้ จัดไปครับพี่น้อง ทั้งลาวทั้งนอยมาเลย พิเศษ ปกติ VIP เหมือนเดิม เน้น ไปกลับบนล่าง รักตัวไหนชอบตัวไหนจัดไปครับ โชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อ